อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เจอกันน้องโอพี่ เดี๋ยวน้องโอจะพามาดู Toyota Tiger ปี ศูนย์สาม นะครับพี่ ตัวนี้เป็นสีดำ Limited ครับ ดูได้เลย รอบคันครับ เดิมๆมาเลยครับผม สายคีนๆเดิมๆ มาได้เลยครับ หน้าหลังเดิมจ๋าครับพี่ นี่มีกันชนท้ายให้ด้วย ท้ายนี่มีบุบนิดๆหน่อยๆนะตามการใช้งานพี่ ถ้าเป็นผมผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ อ่าดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะมีรอยตรงนี้หน่อยๆนะ นี่เห็นไหมครับ รอยนิดๆหน่อยๆแต่ตามอายุพี่ สีได้เดิมบางทั้งคันพี่ไม่เคยทำสีไม่เคยเคลียร์สีครับ อ่าสวยงาม นี่ดูดอกได้เลย ดอกยางแบบโคตรหนาของฮันคุกนะครับพี่นะ ยางเบอร์สามเอ็ดครับพี่นะ อ่า เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับผม ภายในถือว่ายังสวยงามเลยพี่ ดูคอนโซล จีเปอร์มีครับพี่ ออโต้ four wheel ใช้งานได้ปกติฟาเฟอร์ดูได้เลย นี่ ตรงด้านท้ายเบาะเบอร์ เบาะเนี่ยมีขาดตรงนี้หน่อยนะครับพี่ แต่เดี๋ยวผม clearing ให้ได้นะครับ ถ้าไม่ต่อราคาผมหนัก อ่า นี่ ซื้อรถกันโอดูละอาร์คได้เลย นี่เริ่มจ๋า ดูท้ายครับพี่ เบาะเบอะไม่มีขาดครับพี่ด้านหลัง มีขาดตัวเดียวนั่นแหละพี่ อ่า นี่ ดูสีสติ๊กเกอร์จากโรงงานครับผม เดิม อ่า เดี๋ยวไปดูฝั่งรถกันครับ นี่แม็กไลนงแม็กไลเนอร์ สวยใสครับ อ่า นี่ เบาะฝั่งนี้ นี่ดูอาร์คตรงนี้ได้เลยชัดเจนครับพี่ ฝนใกล้ตกแล้วรีบรีวิวหน่อย นี่คอนโซลคอนโซลฝั่งนี้เป็นไงครับพี่ สวยงาม คันนี้มีเครื่องเสียงนะพี่นะเขาติดตู้เครื่องเสียงด้านหลังมาหน่อยนึง นี่ อาร์คเอิร์กอยู่ครบหมดครับพี่ สบายใจได้เลยนี่น็อตเน็ต นี่น็อตยังไม่ขยับเลยนะ อ่า ไม่เคยแกะทำสีครับพี่ อ่า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับพี่ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องชายสตาร์ทเครื่องให้ให้ฟังนะพี่นะ แหมนิ่งๆฟังเสียงก่อนเลยครับ เติมเติมหมดครับผม อ่า เดี๋ยวให้น้องชายลองเหยียบให้ฟังนะถ้าลองเหยียบหน่อยดิ อ่าเหยียบจนจำมาพี่ ไงนิ่งมา ได้ไหมพี่ เดี๋ยวมาดูไอดูควันกันพี่ อ่านี่ขนาดเครื่องร้อนแล้วนะ อ่าไอ บางๆครับพี่ รถตั้งยี่สิบปีครับผม เอาเครื่องไปฟิตจากป้ายแดงมาจากไหนพี่แต่ไม่ไอควันควันฉุนเป็นไก่ กับน้ำมันเครื่องไม่กระเด็นนี่ถือว่าเครื่องใช้งานได้ปกติครับผม อ่าเดี๋ยวไปฟังราคากันครับ เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับพี่กับ Toyota Tiger ปีศูนย์สามสีดำ Limited นะพี่นะมีแค่สามร้อยคันในไทยนะพี่นะตัวนี้ ผมเปิดราคาอยู่ เอาราคาก่อนเก็บงานนะพี่เอาไป สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทพี่ถ้าราคาเก็บงานอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับพี่ อ่าราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วแหละ เออถ้าชอบสีดำมีแค่สามร้อยคันนะพี่นะ ภาษีภาษีครบพี่ราคานี้ผมโอนให้พร้อมเลยอะแถมไปเลย จัดไฟแนนซ์ได้สองแสนครับพี่ที่เหลือลูกพี่ดาวเองนะ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งหกสองสองห้าห้าน้องโอครับพี่หรือจะมาดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองสี่พี่จับ จี พี เอส มาก็ได้พี่ ลำลูกกาซอยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมอ่า ฝนจะตกแล้วพี่ถ้ารายงานไม่ครบยังไงก็โทรสอบถามกันเอาเนาะ ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวลอง test รถนะครับผมทัดทัดลองถอยดิแค่เนี้ยขึ้นไหม ถอยเลย อ่าล้อหมุนนะ ลองใหม่ดิลองใหม่ดิ อ่าเอาแบบง่ายๆแค่นี้เลย เดี๋ยวลองใส่ สี่ เอช อ่านี่สองนี่ขับสองนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองใส่เกียร์โฟกันดูนะครับผม เอาแค่นี้ เห็นล้อหน้าไหมครับ อ่า